คนกับน้องชายแฟนใช่ไหมครับ
Connecting นะ
แล้วแบบเนี้ยเขาก็กินนอนอยู่บ้านนั้นแหละแล้วตอนนี้น้องชายแฟนเขา มีใหม่เขาใช่มีก็มานอนนี่แหละนอนในเขาอ่ะเขาบอกว่าเขารับได้ แต่มุมกลับกันที่ผมมองอ่ะเขาน่าจะเครียดนะพี่
ก็เอาจริงๆ ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่ามันจะเป็นปัญหาหรือว่าจะเป็นปมเหตุจากอะไรเป็นอุบัติเหตุไหม
ครับ
หรือเป็นความตั้งใจของผู้เป็นแม่เพราะเด็กลูกชาย7 ขวบคงตั้งใจทำอะไรแบบนี้ไม่ได้อยู่แล้วนะคะก็เดี๋ยวตำรวจก็จะต้องมีการประสานให้ครอบครัวประสานให้สามี
นี่ Connecting นะทุกคน
มาพูดคุยหาข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อที่จะได้รู้ว่าสาเหตุที่แท้จริงของเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยมันเกิดจาก
Connecting Connecting
ท่านผู้ชมครับตามความคืบหน้ากันหน่อยนะฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สุราษฎร์ธานีน้องชายเนี่ยสตาร์ทเครื่องตัดหญ้าไม่ติดใช่ไหม
ช้ามาก
อ่าใช่
บอกพี่เนี่ยมาด่า
ค่ะ
ถึงบุพการีก็คือพ่อแม่ตัวเองนี่แหละ
อืม
ทนไม่ไหวเลยคว้าจอบฟันหัวพี่เสียชีวิตอยู่
เดี๋ยวผมพาไปดูวิธีการหาเงินวันละ
แล้วตัวเองก็หนีไปนะฮะ
300 ฉบับพนักงานประจำนะครับ
ล่าสุดวันนี้มามอบตัวแล้วนะครับ
ที่อยู่ที่ไหนก็ทำได้ผ่านมือถือเพียง
ค่ะ
ส่วนพ่อที่ถูกด่า
เครื่องเดียวไม่ต้องลงทุนไม่ต้องสต็อกของ
เพราะพี่เขาด่าพ่อใช่ไหม
ไปดูกันนะครับว่าเขาทำกันยังไง
นั่นคือเกมเมื่อใดก็ตามที่คุณกำจัด 3 บล็อกคุณสามารถรับรางวัลเงินสดได้
พ่อบอก แม่ไม่รู้จะทำยังไง เอาเป็นว่าจะไม่ประกันตัวลูกชายกันแล้วกันนะน้องที่ฆ่าพี่
ยิ่งคุณเล่นมากเท่าไหร่คุณก็ยิ่งได้รับมากขึ้นเท่านั้นคลิกด้านล่างวิดีโอเพื่อดาวน์โหลดมาสร้างรายได้ด้วยกัน
สภ. ท่าชนะนะฮะถ้าย้อนไปเนี่ยได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้ถูกทำร้ายเสียชีวิตนะครับ ที่บ้านพักหลังหนึ่งนะฮะ ที่อำเภอท่าชนะตำบลประสงค์นะครับ เมื่อวานนี้ช่วงค่ำๆนะฮะ 19 นาฬิกานะครับ ก็คือนายสุชาติอายุ 47 ปีนะครับถูกตีด้วยจอบเข้าที่ศีรษะนะครับแล้วก็แผ่นหลังด้วย
เกินไปเนาะเด็กก็ได้
ที่มีร่องรอยคล้ายกับถูกกระทืบนะฮะ จนเสียชีวิตอยู่คาบ้านนะฮะแม่อายุ
เลี้ยงลูกได้ไหม
67 แล้วนะฮะ
ไลน์เกมเศรษฐีอัปเดตใหม่
แม่ชื่อนางเพ็ญศรีบอกว่าคนก่อเหตุคือลูกชายคนเล็กนั่นแหละน้องชายของผู้ตาย
แผนที่ดินแดนมหัศจรรย์ อัปเกรดแลนด์มาร์คให้เป็นสิ่งมหัศจรรย์สุดแกร่ง
ชื่อสมชาย
แล้วคว้าชัยชนะ
ชื่อเล่นชื่อหมี อายุ 42 ปี
ตัวละครใหม่ระดับ
นี่
tier หนึ่ง
แม่บอกพอก่อเหตุเสร็จหมีมันก็ขับรถกระบะหนีไป
มันวอล มาพร้อมกับ limited costume สุดแกร่งแจกอลังปังไม่หยุด 2 ล้านเพชร
ค่ำเมื่อวานนี้ โดยก่อนเกิดเหตุสุชาติเนี่ยลูกชายเนี่ยที่เป็นพี่เนี่ย
ตัวละคร S+ ของจี้เครื่องรางใหม่และไอเทมมากมายตลอดซีซั่น
นอนอยู่ในเปล ส่วน
เข้าเกมมาสนุกด้วยกัน
สมชายคนน้อง
ตอนนี้เลย
ไปสตาร์ทเครื่องตัดหญ้าแต่สตาร์ทไม่ติดพี่ก็เลยด่า แล้วก็ด่าไปถึงพ่อถึงแม่ไม่รู้ด่าแบบไหนอะไรยังไงแต่ก็พ่อแม่เดียวกันนั่นแหละ
ค่ะ อืม
กลายเป็นว่าสมชายนี่โมโหนะฮะเอาจอบมาทุบหัวพี่แล้วกระทืบซ้ำ พ่อกับแม่ก็อยู่ที่บ้าน
สวัสดีเพื่อน
พยายามเข้าไปห้ามแต่ห้ามไม่ไหวฮะ
เอา
มายืนน้ำอยู่ว่ายุดเร็วพอได้เร็วพอ
แกการรีบดูเกม
นะผมกันหนังกันแล้วพอมาพอแล้วยุดยุดยุดอย่าเที่ยงอ่ะห้ามกันตั้งนานเลยว่าอย่าเที่ยงอย่าพูดอะไรนี่มันตามมา แต่นุ่มทนไม่ได้นะหมอ
สวัสดีเพื่อน
ล่าสุดนะครับหลังจากหนีไปคืนหนึ่งวันนี้นะฮะท่านผู้ชมครับนายสมชายคนก่อเหตุ ติดต่อมาหากำนันนะฮะ กำนันในพื้นที่ในภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้ นั่นฮะนั่งอยู่นั่นเห็นไหมแล้วก็นี่ แม่นะคนนี้กำนันนะฮะ กำนันสนิทช่วยรักษากำนันตำบลประสงค์ สมชาย ติดต่อมาบอกผมจะขอมอบตัว จะขอชดใช้กรรมที่ทำลงไป
ค่ะ
กล้องวงจรปิดบ้านของกำนันนะฮะเช้าวันนี้เลยฮะ 6:23 น.
กินได้อย่างคะ
นี่ป้าเพ็ญศรีพาลูกชาย มามอบตัวที่บ้านเช้านะครับ
กินแล้วโอ้ย
แล้วกำนันก็นี่ฮะประสานตำรวจสภ.ท่าชนะ ให้มารับตัวไปนะครับ ที่ตำรวจจะเอาตัวได้นะฮะ กำลังจะพาไปหาตำรวจนะฮะบอกมาบอกแม่
โอ้ย
นะฮะ
อืม
แล้วก็ถูกพาตัวไปส่วนป้าเพ็ญศรีแกก็ กลับบ้าน 6:27 น.นะฮะกล้องวงจรปิดจะเห็นกำนันนั่งคุยโทรศัพท์นะฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คุณพีบอกว่าตำรวจมา ท่าชนะ เบื้องต้นเนี่ย 2 วันเลย ที่
คนต่อไป
มา พ่อกับแม่ จนเขาเนี่ย
รอผู้เล่นคนต่อไป
ทุบหัวพี่ชาย จนเสียชีวิต ก่อนจะ
อืม
กลับมาบ้านตอนดึกๆนะฮะก็เหมือนกันนะฮะเพราะว่าสำนึกผิด โดยบอกว่าตัวแล้วก็ช่วยให้ทำความสะอาดบ้าน แล้วจะมาค้างอยู่ที่บ้านคืนนึง แล้วเช้าวันนี้แม่ก็พามาส่งที่บ้านของกำนันฮะ
สีแดงขึ้นแล้วนะ น่าจะพอถึงวุ้นแล้วนะ
คุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะฮะท่านผู้ชมครับในวันนี้นะครับ ทางกู้ภัยก็นำร่างของนายสุชาติที่ถูกน้องชายทำร้ายเสียชีวิต มาส่งให้กับครอบครัว หลังจากเมื่อวานนี้ส่งไปชันสูตรอย่างละเอียดตามขั้นตอนเรียบร้อย พ่อเนี่ยอายุ70แล้วนะฮะคุณพ่อสมพร พ่อของผู้ตายและผู้ก่อเหตุ ยืนรอรับศพลูกชายด้วยน้ำตาแล้วฮะ ก่อนจะจุดธูปเชิญดวงวิญญาณลูกชาย เข้าบ้าน แล้วก็ขอให้ลูกชายพ้นจากน้องชายเดี๋ยวจะเป็นเวรกรรมมันติดตัวไปขอให้วิญญาณไปสู่สุคติ
เราก็ต้อง มา
พ่อบอกว่าพี่น้องคู่นี้เขาไม่ถูกกันมาเป็น10 ปีแล้วนะฮะ โดยฝั่ง พี่ชาย เนี่ยผู้ตายนะ
Watch out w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 atch out
ฮะ ติดยาเสพติดนะ
Watch out
ส่วนนายสมชายน้องชาย
เพื่อนหนีไปไหน
บางทีก็มีเสพยาด้วย
อย่างหนักแล้วนะ
ทั้งคู่ พี่น้อง เมาทั้งหนัก
อืม
ไม่เมาเหล้าก็เมายา
มีส่วนร่วมเสพเนี่ยเหรอคะ
ใครทำอะไรขัดหูขัดตากันก็ทะเลาะกันเองเป็นประจำ
เอ้า
พ่อกับแม่ก็เครียดไม่รู้จะทำยังไง ถึงขั้นจะฆ่ากันตายมารอบหนึ่งแล้วนะฮะตอนนั้นเนี่ยฝ่ายของนายสมชายน้องชาย
อ้าว
เคยเอาปืนไล่ยิงพี่ ยิงไป7 นัดน้องมิ้น
โอ้ย
โชคดีแค่เจ็บไม่ตาย
โดนด้วยเหรอคะ
แต่คราวนี้โดนจอบฟาดหัว
ไม่เหลือเลย
ตาย พ่อบอกไม่มีอะไรจะฝากถึงลูกชายคนเล็กนะ ก็ขอให้ชดใช้กรรมติดคุกไปก็แล้วกัน ครอบครัวคงไม่ช่วยประกันตัว
ไม่ไป ซึ่งยายมันติดถึง20 ปีอยู่ ครับ ยายติดคุกนานๆมาเยี่ยม อย่าไว้ แค่น้องอย่า
ห้าราศีตกใจจนหงายเงิบ
ไปอย่ามาน้องกัน
ดวงเปิดจะได้กำเนิดเป็นเศรษฐี
ผมมัน ครับ
หนึ่งมังกรสองธนูสามมีสี่พิจิกห้ามิถุน
ตัวพี่น้องซึ่งมัน โทษน้องก็ไม่ได้ผมมันทำผิดกฎหมาย
กำนันตำบลประสงค์ให้กำนันสนิทนะครับที่ผู้ต้องหา
ทำไมมันตามันเคืองๆวะทั้งที่หยอดตาอยู่นะ
มาขอให้พาไปมอบตัวเนี่ยฮะ บอกว่านายสมชายมาก็มีอาการเครียดมาเลยนะฮะแล้วก็สำนึกผิด
I am
ซึ่งสองคนพี่น้องก็เหมือนกับที่พ่อกับแม่บอก
here.
ไม้เบื่อไม้เมากันมาหลายปี ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมคนกันทั้งคู่นะฮะแต่ก็ไม่คิดว่าจะฆ่ากันตายได้ขนาดนี้ ขณะที่ช่วงบ่ายนะครับตำรวจก็ได้เชิญตัวพ่อกับแม่เนี่ยไปขอข้อมูลสอบปากคำเพิ่มเติมนะฮะ ซึ่งพ่อกับแม่ก็ไปให้ปากคำกับตำรวจนะน้องมิ้น โอ้แล้วแกใจแข็งจริง แกให้ปากคำเสร็จแกกลับเลย
เฮ้ยผี
ไม่ไปดูหน้าลูกชายด้วยที่อยู่ในห้องคุมตัวผู้ต้องหาไว้นะครับสภ.ท่าชนะนะครับวันนี้คุมตัวนายสมชายไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลนะฮะ สุชาดาก็พยายามสอบถามนะ ว่าจะขอโทษอะไรไปถึงที่ที่ฆ่าเขาตายไหมเนี่ยแต่ว่าเขาไม่พูดอะไรนะครับอันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของเขานะฮะ เบื้องต้นถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นนะฮะ แล้วเดี๋ยวจะพาตัวไปฝากขังต่อไปนะครับส่วนศพของนายสุชาติครอบครัวจะตั้งสวดศพที่บ้าน3 คืนนะฮะแล้วก็ฌาปนกิจนะครับ
ที่สตูลค่ะมีคนงานรับจ้างเฝ้าสวนปาล์มนะคะเขาก็ต้องออกไปทำงานกลางดึกใช่ไหมคะไปเฝ้าสวนอ่ะ เอ๊ะไปทำงานไม่กลับบ้านเลย
อ้าว
ก็เลยต้องออกไปตามกันหน่อยหลานชายออกไปตามหาไปทำงานตั้งแต่กลางคืนแล้ว โดนยิงตายค่ะ
อืม
โดนยิงแบบไม่รู้อีโหน่อีเหน่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนก่อเหตุด้วยนะคะเที่ยงเมื่อวานนี้ค่ะตำรวจสภ.ควนกาหลงก็ลงพื้นที่ไปที่สวนปาล์มน้ำมันในพื้นที่อำเภอควนกาหลงนะคะพื้นที่กว้างเชียว100
โอ้ย
ไร่อะค่ะแล้วก็อยู่ห่างจากถนนหลักประมาณ2 กิโลเมตรด้วยต้องเดินเท้าต่อขึ้นเนินไปอีก200 เมตรถึงจะเจอศพ ในยอด อายุ50 ปีนะคะถูกยิงเข้าแขนท้องและหน้าอกรวม12 รูค่ะใกล้กันมีรองเท้าบูท
เฮ้ยนี่โอ้ยเหี้ย
มีดพระแล้วก็ไฟฉายของผู้ตายตกอยู่ด้วย
สวบ พานหนีจาก
ห่างจากจุดพบศพประมาณ 15 เมตรเนี่ย
กระสือสวบอีกเลย
มีร่องรอยเหมือนคนแบบนั่งซุ่มอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีไม้หลัก2 อันผูกด้วยเชือกยางในรถเป็นรูปกากบาท แต่ชาวบ้านเขาเชื่อว่าน่าจะเป็นซุ้มส่องสัตว์ของนายพรานมากกว่า เจ้าหน้าที่พยายามหาปลอกกระสุนปืนนะคะแต่หาไม่เจอเลยค่ะ
อืม
หลานชายคนตายที่เป็นคนพบศพคนแรกเขาบอกว่า ตาก็คือในยอดนี่แหละนะ ตาเนี่ยมารับจ้างดูแลสวนปาล์มด้วยกัน5 คนเครือญาติกันนี่แหละ
โอ้ย
เที่ยงคืนครึ่งที่ผ่านมาเนี่ยตาเนี่ยยืมรถมอเตอร์ไซค์ของหลานออกมาบอกว่าจะเข้าไปเก็บผลปาล์มร่วงมาขายเพราะเจ้าของสวนเขาอนุญาตแล้ว ตาออกไปได้แป๊บเดียวเองฝนก็เริ่มตกเขาก็ไม่ได้คิดอะไรก็หลับไป
เฮ้ยเพื่อนอยู่ข้างบนอยู่เนี่ย
ตื่นมาตอนเช้าตาไปนานเหมือนกันเนาะเที่ยงคืนครึ่งมาจนถึงเช้านี่ตาไม่กลับบ้านเลยก็เลยยืมรถญาติออกไปตามก็เห็นมอเตอร์ไซค์ยังจอดอยู่ตะโกนเรียกเท่าไหร่ไม่มีใครตอบรับเลยค่ะเลยเดินตามหา เห็นตานอนนิ่งอยู่ไกลๆก็เข้าใจว่าอุ้ยตาเป็นลมหรือเปล่า พอวิ่งเข้าไปประชิดตัวและเห็นว่ามีรอยเลือดที่ท้องนี่แหละ รู้สึกว่ามันไม่ปกติแล้วเขาก็เลยกลับไปตามญาติมาช่วยกันดูถึงได้รู้ว่าตาถูกยิงนะคะ
เฮ้ย
เบื้องต้นเนี่ยคืออย่างที่บอกว่าไอ้ตรงใกล้ๆกันเนี่ยมันมีเหมือนเป็นจุดซุ่มยิงสัตว์ด้วย
โอ้
อาจจะมีคนเข้าใจผิดหรือเปล่า
What?
อืม
ถูกนายพรานเข้าใจผิดที่ว่าเป็นสัตว์แล้วก็เลย ลั่นเปรี้ยงเข้าไปหรือเปล่า
แต่ผมโกเรียกแกนะโกเรียกแกได้กำกับผมขึ้นตามรถไป โกงนัวขึ้นไป เรียกถึงบ้านเนี่ยผมเห็นแต่แบบมันเลยนะ แกนอนนอนนายนอนนายผมตรงนี้ถึงแกนอนอยู่งั้น ผมวิ่งลงมาเรียกลุงมาเลย
เย่
ไอ้ผมขึ้นไปเลยผมว่าแกนู่น แต่งำตายกันก็ต้องได้กันเดี๋ยว ก็มาตั้งไงฮะทัด กัดปืนตั้งไว้ มันมีรักฐานตรงนั้นกันต้องพิสูจน์ที
คุยกับพี่สาวของคนตายนะคะก็บอกว่าญาติๆก็มารับจ้างดูแลสวนปาล์มที่นี่ได้ประมาณปีนึงแล้ว
หมดเข้า
คือน้องชายก็คือผู้ตายไม่ค่อยได้สุงสิงกับใครแล้วก็ไม่เคยมีปัญหากับใครด้วยก็ยังงงอยู่ว่ามา ถูกยิงได้ยังไง เลยอยากให้ตำรวจช่วยคลี่คลายคดีให้หน่อย ยิงผิดตัวเข้าใจผิดคิดว่าเป็นสัตว์ หรือเป็นศัตรูหรือยังไงเพราะตอนนี้เขาก็รู้สึกว่าเริ่มเป็นห่วงความปลอดภัยของตัวเองแล้วเหมือนกันพอไม่รู้ว่าน้องชายถูกยิง
ไอ้
จากสาเหตุอะไร เบื้องต้นตำรวจก็เก็บรวบรวมหลักฐานส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่เพื่อหาข้อมูลนะคะ
ลีล่า
ทีมข่าวเราก็เลยลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งนะคะ
แกนดิกินดิ
ครับ
ไปที่บ้านพักคนงานที่อยู่ห่างจากจุดพบศพประมาณ700 เมตรตรงนั้นจะมีห้องแถวคนงานแล้วก็มีเพิงพักซึ่งเป็นของผู้ตายด้วยนะคะ เที่ยงวันนี้ค่ะ ญาติของผู้ตายก็นิมนต์พระสองรูปมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณไปยังจุดเกิดเหตุ
ทุกคนดูที่เพื่อนจะโดนผีหลอกกันไหมครับ
แล้วก็นำศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัด
เอ้า
นรสารามที่อำเภอมะนังจังหวัดสตูลนะคะ
หนี คือ
พี่สาวของคนตายเนี่ยก็บอกว่าตอนไปรับศพน้องชายที่โรงพยาบาลน่ะเห็นว่ารอบตัวน้องมีเชือกสีฟ้าเป็นเหมือนเชือกเส้นเอ็นสีฟ้ารัดอยู่
เฮ้ย
เลยคิดว่าน้องอาจจะถูกยิงจากกับดักปืนของพรานหรือเปล่าเพราะว่าตรงจุดนั้นเนี่ยเขาล่าสัตว์ป่ากันค่อนข้าง
รอเช่า
ชุกชุมทีเดียวโดยเฉพาะหมูป่า
เพื่อนรอเช่า
น้องชายอาจจะเดินเข้าไปสู่กับดักหรือเปล่า
รอเช่าเพื่อน เพื่อนมาซื้อ
แต่พื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยพระก็จะใช้กับดักที่เป็นบ่วงค่ะ คุณเบิร์ตวีรยุทธ์ทีมข่าวของเราไปที่วัดอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ได้คุยกับ
แบ
บายบายครับ
พี่สาวคนตาย